นี่คือสุสานนะทุกคนของคนเยอรมันอะนะสุสานแม่ย่านะเสียชีวิตเขาก็มาฝังที่เนี่ยทุกคนนะแม่โทมัสจะเข้าไปด้านในนะทุกคน เข้าไปหลุมฝังศพแม่สามีอะทุกคนนะแม่ย่าโอเคนะคะ เดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายให้ดูนิดนึงค่ะเพื่อนๆนี้แม่โทมัสมาสุสานนะทุกคน มาสุสานนะเมืองไทยก็เรียกมาป่าช้านะทุกคน มาหลุมฝังศพแม่สามีนะพ่อปู่แม่ย่า แม่โทมัสอยู่นี่อ่ะนะ เนี่ยนะ สุสานของคนเยอรมันก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยทุกคน แม่ย่าอยู่ที่นี่นะทุกคนนะ แม่โทมัสจะไม่ถ่ายชื่อข้างบนนะทุกคน เนี่ย Oma hier โทมัส hier. Ich habe keine Käsnik. ไปซุกเห็นไหมจำโอมาได้ปะ
Ja, mein Gott.
เห็นไหมทางด้านนู้นก็คือของคนอื่นนะเพื่อนๆ เนี่ยคนเรานะ หนีอะไรหนีได้นะทุกคน หนีสิ่งนี้หนีไม่ได้นะทุกคน แม้เราจะรักคนที่เรารักก็ไม่สามารถยั้งไว้ได้นะทุกคนนะ ทุกคนก็ต้องมาเจอนะทุกคน สุสานที่เยอรมันนะ แม่โทมัสเศร้านะทุกคน แม่โทมัสไม่อยากมานะที่เนี่ย ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ โทมัส สมัยเด็กๆอะแม่โทมัสพาโทมัสปั่นจักรยานนะทุกคน แล้วก็เอาดอกไม้มาปลูกแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะ เนี่ยโทมัสเดินไปทางนู้น อันนี้ไปสแตนเลนนิสน้อยป่ะป่ะโทมัสป่ะไม่ต้องบอกพ่อนะ เดี๋ยวพ่อ traurig โทมัสเราออกไปทางนู้นปะเนี่ยทุกคน กว้างนะ Dies neu, bitte nicht Papa sagen, dann Papa traurig ไว้พ่อโทมัสก็ไม่อยากเข้ามานะทุกคน อันนี้คือหลุมนี่คือคนตายใหม่นะทุกคนที่มีดอกไม้นะแล้วแม่โทมัสก็จะออกนะทุกคน ถ้าแม่อยู่โทมัสอยู่ก็จะเศร้านะทุกคน โอเคนะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่โทมัสไม่มีอะไรมากนะ สุสานนะ หนีไม่พ้นนะเพื่อนๆ เราต้องจากกันทุกคนนะทุกคน โอเคนะคะ